อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย ก็ห่างหายไปนาน ก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังก็มาอัปเดตพี่น้อง ไอ้เจ้า ไอ้กาวาเครื่องนี้นี่ <coughs> นี่ ก็มันไอ้ที่ผมใส่ไอ้เสื้อราคาถูกอะไรพี่น้อง แต่ที่นี่มันเริ่มจะไอ้ สึกหรอแหละนะพี่น้อง มันเริ่มจะหมดสภาพแล้วแหละ ก็คือว่าไอ้เสื้อสูบราคาถูกนี่มันก็ตามสภาพพี่น้อง คุณภาพก็ตามราคา ก็คือ มันเริ่มไม่นิ่งแล้วพี่น้อง คือเครื่องเนี่ยมันเริ่มจูนไม่นิ่งแล้ว คือมันเป็นวอดวอดแวดแวดนะพี่น้อง คือ ตอนแรกผมก็นึกว่าคาบูเสีย แต่คิดไปคิดมาเฮ้ย มันบ่แม่นดอกแบบนี้วะมันคือมันจูนยังไงมันก็ไม่หายนะพี่น้อง จูนแบบตอนแรกนี่เสื้อใหม่ๆมามันก็ใช้ดีอยู่ แต่พอใช้ไปสักพักนี่ มันเริ่มสิแบบเครื่องนะพี่น้อง เสียงเครื่องนะมันเดินไม่นิ่ง มันเป็นวอดวอดแวดแวดมันแบบเหมือนอาการน้ำมันไม่ลงนะผมก็สันนิษฐานตอนแรกผมสันนิษฐานว่าไอ้คาบูมันตัน ก็ถอดคาบูออกมาเบิ่งก็ไม่มีอะไรไม่มีเศษอะไรตัน แล้วก็มาพิจารณาดูก็น่าจะเป็นเพราะเสื้อสูบนี่แหละ เป็นเพราะเสื้อสูบ เพราะว่าเสื้อสูบมันราคาถูกพี่น้อง เสื้อสูบมันราคาถูก มันก็เลยใช้งานได้ไม่ค่อยดี มันไม่เหมาะกับงานหนักอะไรว่าง่าย ผมก็เลยนี่ ได้ของใหม่มาลองพี่น้องนี่ ยี่ห้อนี้เขาเอิ้นว่าเขาฮ้องว่ายี่ห้อหยัง แคนฟรีบ่เห็นบ่ แคนฟรีนี่ได้ลูกดำพี่น้อง ลูกดำ <coughs> เป็นหยังว่าติผมจังเลือกใช้ไอ้ ยี่ห้อนี้ ผมคือบ่ใช้ยี่ห้ออื่น ก็คือพี่น้อง ผมสิให้เบิ่ง นี่ผมเคยใช้ไอ้ เลื่อยยนต์มือจับบน ยี่ห้อแคนฟรีเหมือนกัน นี่ตัวนี้แหละ ไอ้ที่ผมเคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ยี่ห้อแคนฟรีนี่ คือมันใช้ดีพี่น้อง ยี่ห้อนี้มันใช้ดี แล้วบัดนี้ผมไปเห็นไอ้เสื้อสูบชุดเสื้อสูบมาใน Shopee หรือว่า Lazada แหละมันลงทั้งสองร้านเลย ผมก็เลยว่าเอ๊ะยี่ห้อนี้มัน คือมันใช้ดีแหละพี่น้อง ผมก็เลยสิซื้อมาลองเบิ่ง เป็นหยังผมคือบ่เอายี่ห้ออื่น ก็คือว่านั่นแหละคือ ผมอยากลองพี่น้องอยากลอง ว่านี่เสื้อสูบยี่ห้อเนี้ย แล้วลูกดำเนี่ย ลูกดำเนี่ยเขาบอกว่ามันผสมไอ้ อิหยังวะ ทำให้ลูกมันไหลลื่นเขาว่าแล้วก็ช่วยคลายความร้อนว่าซั่น นี่ยี่ห้อนี้คือกันนี่พี่น้อง ยี่ห้อแคนฟรีเหมือนกันเห็นบ่ เห็นบ่ นี่ สิเอามาลองใส่กับไอ้เจ้าเครื่องไอ้ 5800 ตัวนี้ ลองเบิ่งว่ามันสิแฮงหรือบ่แฮงสิใช้ดีหรือบ่ดี แต่ว่ามันแถมมาหลายอย่างขนาดพี่น้อง มีทั้งแหวนแล้วก็ทั้งประเก็นท่อแล้วก็นี่ทั้งอันนี้นี่น็อตนี่แถมมาแบบโอ้ เกินคุ้มนะพี่น้องในราคา400 บาท <coughs> โอ้ขอโทษพี่น้อง ในราคา445 บาท แล้วก็เสื้อสูบเป็นเสื้อสูบดำพี่น้องเสื้อสูบดำ pot เดียว เป็นหยังผมถึงเลือกใช้ pot เดียว ก็คือ มัน แนวใดล่ะให้ว่าแนวใด กะ มันราคาถูกพี่น้องเอาจั่งซี้ซะ มันราคาถูกพี่น้องถ้าเสื้อ pot เดียวนี่มันราคาถูก แต่ข้อเสียมันก็คือ รอบมันมาช้าพี่น้อง รอบมันมาช้ารอบมันมาช้ากว่า2 pot เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนี้สิเป็น2 pot นี่ อันนี้นะเสื้อสูบ2 pot นี่2 pot แต่นี่นะเป็น pot เดียวนี่เห็นบ่ อันนี้ pot เดียวอันนี้2 pot มันมีเงี้ยงเลย2 pot นี่ ข้อดีของมันก็คือ มันราคาถูกพี่น้อง แต่ถามว่ามันใช้ดี มันแรงเท่าไอ้2 pot ไหม มันก็แฮงพอๆกันแหละพี่น้อง แต่ว่าไอ้2 pot นี่ รอบมันจะมาไว มันสิเร่งติดมือนะพี่น้องมันสิปั้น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 เลยเด้ไอ้2 pot นี่นะ แต่ถ้า pot เดียวแบบนี้นะมันสิ แอนแอน ว่าง่ายคือรอบมันมาช้า แต่ถามว่าทำรอบสูงได้เหมือนกันไหมทำรอบสูงได้เหมือนกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็คือว่านะมันก็รอบสูงมันก็ต้องแพง แม่นบ่คือจั่งอันนี้มันเร่งติดมือทันใจนี่ มันก็แพงแล้วก็มันสิเฮ็ดให้ ข้อเสียก็มันสิเฮ็ดให้เสื้อสูบมันร้อนเร็วพี่น้องไอ้2 pot นี่นะ เสื้อสูบมันจะร้อนไว ก็คือว่าน่ะเนาะมัน ก็มันแฮงก็ธรรมดาเนาะมันก็ต้องร้อนเร็วก็ธรรมดาแหละ แต่ก็แล้วแต่ผู้มักพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก ส่วนผมนี่ก็ชอบทั้งสองแบบพี่น้อง ชอบทั้งไอ้2 pot แล้วก็1 pot แต่คลิปนี้นี่ผมเอามาทดลองลองเบิ่ง ว่ายี่ห้อนี้ไอ้แคนฟรีนี่ อ๋อมันสิเป็นแนวใดมันสิแฮงหรือบ่แฮง เดี๋ยวท่าเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถอดใส่ไอ้ เจ้าไอ้เครื่องตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมสิอัปเดตแล้วสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่า ยี่ห้อนี้นี่ลูกดำอย่างนี้ ราคา400กว่าบาทเนี่ยมันสิแห้งหรือบ่แห้ง มันสิ ปวดปวดจวดจวดบ่ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายมาอัปเดตเล่าสู่กันฟัง ว่า ไอ้ เสื้อสูบ ยี่ห้อนี้ บ่ว่าแต่ ไอ้ ยี่ห้อใดเลยพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นพอดเดียวเนาะแต่ว่าผมก็อยากลองเบิ่งยี่ห้อนี้ลองเบิ่ง ว่ามันสิแห้งหรือบ่แห้งเดี๋ยวผมสิอัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หลังจากที่ผมก็ห่างหายไปก็โดนพี่น้องก็ไม่ค่อยมีเวลา ก็บ่ค่อยสบายแน่ ตอนนี้ก็เสียงก็ยังโหลๆอยู่ โอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับผม